ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดอุดรธานีนัดประชุมเพื่อหารือเรื่องราคายางก่อนเดินทางไปร่วมชุมนุมกดดันรัฐบาล เกษตรกรผู้ปลูกสวนยางจังหวัดอุดรธานีกว่า ห้าสิบ คนได้ร่วมกันประชุมเพื่อหารือกรณียางพารามีราคาตกต่ำและได้รับความเดือดร้อนซึ่งที่ผ่านมาได้มีหนังสือถึงรัฐบาลให้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเป็นมาตรการเร่งด่วนโดยเสนอกำหนดราคายางพาราขั้นต่ำแต่รัฐบาลกลับบ่ยอมดำเนินการตามที่เกษตรกรชาวสวนยางร้องขอไปโดยการประชุมในครั้งนี้เป็นการนำมติข้อเสนอเดิมมาชี้แจงให้สมาชิกได้รับทราบและเห็นว่าควรเดินทางไปเรียกร้องกับทางรัฐบาลในวันที่ สาม กันยายนนี้โดยให้แกนนำแต่ละอำเภอไปเจรจาพูดคุยกับสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่จังใดก็ตามขั้นข้อเรียกร้องบ่ได้ผลการชุมนุมคงจะยืดเยื้อโดยจะปักหลักอยู่กดดันต่อทั้งนี้อยู่ที่รัฐบาลว่าจะมีคำตอบให้จังใดซึ่งจะมีตัวแทนส่วนหนึ่งเข้าไปเจรจาที่ทำเนียบรัฐบาลโดยจะบ่มีการใส่ความรุนแรงและคาดว่าการชุมนุมในครั้งนี้น่าจะมีมวลชนจากภาคอีสานบ่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนเข้าร่วมชุมนุม
จะรับข้อเรียกร้องของเราไหมเพราะว่าเราจะมี ตัวแทนเราส่วนหนึ่งเข้าทำเนียบ นะครับพร้อมกับมวลชนส่วนพวกเราจะเป็นกองสนับสนุนอยู่ที่ อย่างอีสานเราอยู่ที่โคราชหมายว่าที่เราไปจะไปรวมพลระดมกันคุยพูดคุยกันร้องรำทำเพลง เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ถ้ารัฐบาลไม่เอาด้วยอาจจะมีนิดหน่อย อย่างน้อยก็คือเป็นการกดดันนิดหน่อยแล้วก็จะเอาความเดือดร้อนของพี่น้องเรามาเป็นเกณฑ์ไว้ก่อน แล้วเรื่องเราจะไปกระทบกระทั่งไปอันนั้นคงไม่มีอันนี้เป็นเป็นบทสรุปพวกเราคุยกันแล้ว
เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน